สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวลุงผอ จะพาพวกเรานะครับ มา เยี่ยมนะครับเยี่ยมชม นมัสการหรือไหว้ พ่อตา บน บนเขาศกนะครับบนภูเขา นะครับ อยู่บนยอดภูเขาศกนะครับพ่อตาซึ่งอยู่เป็นที่เคารพนับถือ นะครับ พ่อตาขุนอิน ซึ่งอยู่บนยอดเขาศกเลยนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทาง นะครับเป็นเส้นทาง สุราษฎร์ตะกั่วป่านะครับ อยู่บนยอดเขาศกดู นี่นี่คือทิวเขาศกนะครับมีหมอกฝนปกคลุม นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ ซึ่งซึ่งทางที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็มาจากสุราษฎร์ธานีนะครับมาจากสุราษฎร์ธานีเป็นแดนข้อต่อระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับ จังหวัดพังงา มีรถผ่านไปผ่านมาก็บีบบีบแตรนะครับบีบแตรคารวะ บูชา พ่อตาเขาศกนะครับพ่อตาขุนอินแม่ยายนะครับมีแม่ยายด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวแม่ยายจะมีน้ำตกแม่ยายเดี๋ยวลุงผอจะ ถ้ามีเวลาพอจะจะ ถ่ายภาพถ่ายอะไรให้ดูพาไปเที่ยวน้ำตกนะครับอยู่ก็อยู่ริมถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับสุราษฎร์ตะกั่วป่าสุราษฎร์ภูเก็ตสายเก่านะครับผ่านเขาศก นะครับซึ่งตอนนี้ลุงผอจะพาพวกเรามากราบ ไหว้ขอพรจากพ่อตา นะครับพ่อตาเขาศกนะครับเขาเรียกง่ายๆว่าพ่อตาเขาศก เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับซึ่งฝั่งที่เห็นข้างหน้านี้นะครับเขตจังหวัดพังงา นะครับเขตจังหวัดพังงา อ่า ซึ่ง พ่อตานี่อยู่บนเขาศกเป็นเขตแดนระหว่างสุราษฎร์ธานีกับ จังหวัดพังงาสุราษฎร์ธานีก็ติดอำเภอพนมนะครับ เป็นเขตของอุทยานแห่งชาติ นะครับเขาศกนะครับ ซึ่ง อ ของพังงาก็เป็นเขตของอำเภอกระปงนะครับเขตอำเภอกระปงถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ สายสาย สี่ศูนย์หนึ่ง มีรถผ่านตลอดอยู่ข้างถนนนะครับถ้ามาจากสุราษฎร์ธานีก็ ซ้ายมือนะครับ ศาลพ่อตาอยู่ซ้ายมือ ซึ่งเดี๋ยวลุงผอจะพาพวกเราไปดูกันนะครับ ไปดูกัน ซึ่ง ก็ช่วงหน้าฝนในโควิด นะครับก็ไม่รู้จะไปไหนกันเดี๋ยวลุงผอจะพาพวกเรา มาดูกันนะครับมากราบพ่อตากัน นะครับ ซึ่งอยู่ตำบล คลองศกนะครับ อยู่หมู่ที่หกตำบลคลองศกนะครับติดเขตหมู่ที่หกตำบลคลองศก อันนี้ป้ายเขตนะครับ ป้ายเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่สุดตรงนี้นะครับ ที่หลังพอหลังลุงผอนี่ก็เป็น เข้าเขตจังหวัดพังงาแล้วนะครับอำเภอกระปงจังหวัดพังงา ซึ่ง ดูวิวทิวทัศน์นี่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวลุงผอจะ ถ่ายชมวิวถือว่าเรามาชมทัศนียภาพบนเขาศกหน้าขวนกันนะครับหน้าขวนกันรถผ่านไปผ่านมาก็ บีบแตรนะคารวะ พ่อตา นะครับซึ่งลุงผอก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนนี้แล้วนะครับจะนำภาพมาให้พวกเราดูกัน นะครับ เข้ามาถึงก็ปั๊บจะมีศาลานะครับศาลาอาจจะเป็นศาลานี้น่าจะเป็นศาลาผู้โดยสารนะครับ ศาลาผู้โดยสาร ซึ่ง ก็มานั่งพักผ่อนกันได้ถ้ายามปกตินะครับ ดูนะครับในอุทยานเลยนะครับนี่ผ่าอุทยานเลยถนนสายสี่ศูนย์หนึ่งตอนนี้นะครับสุราษฎร์ตะกั่วป่าเนี่ยนะครับนี่คือบนยอดเขาศกเลยนะครับ ในส่วนที่รถยนต์ ผ่านได้นะครับ มีไก่นะครับมีไก่ป่า ออกมาหากินอยู่บริเวณ ศาลนะครับ น่าจะเป็นบริวารของพ่อตา นะครับของพ่อตา นะครับ เอาละครับ ก็ ลุงผอก็ได้พาท่าน หลายคนนะพี่น้องเราหลายคนพรรคพวกเราหลายคน มา เยี่ยมคารวะนะครับกราบ พ่อตาโคตรกหรือว่า พ่อตาขุนอิน ยายหมน นะครับยายหมน ที่บนยอดเขาศกเขตต่อแดนนะครับเขตแดนระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับจังหวัดพังงา นะของสุราษฎร์ธานีก็ในพื้นที่ของอำเภอพนม ของจังหวัดพังงาก็ในพื้นที่ของอำเภอกระปงเป็นเขตแดนนะครับอยู่บนยอดเขาศกถนนสายสี่ศูนย์หนึ่ง สุราษฎร์ตะกั่วป่านะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนนะครับ ก็เขียวขจีสวยงามนะครับเคยผ่านไปผ่านมาถนนสายนี้ก็แวะคารวะท่านได้นะครับคารวะท่านได้ ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้ายามแล้งหน้าแล้ง ทิวทัศน์สวยงามมากนะครับหลวงพ่อก็พยายามจะเก็บภาพเท่าที่ทำได้นะครับก็ได้มาคารวะขอพรจากพ่อตาโคศก ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนแถบนี้ผ่านไปผ่านมาก็ ลงมาคารวะด้วยมือ ด้วยตัวเองไม่ได้ก็หลายคนก็ใช้วิธี เปิดแซรถหรือว่าใช้วิธีไหว้มาจากในรถ ผ่านไปผ่านมาอยู่บนยอดเขาศกนะครับอยู่บนยอดเขาศก ซึ่ง ก็ พ่อตานะครับ คนเก่าแก่ก็เล่าก็ว่า มาขอพรในท่านใจดีนะครับท่านให้เรื่องโชคเรื่องลาภ เรื่องสวัสดีมีชัยความเจริญก้าวหน้า เรื่องหลงทงหลงทาง เดินป่าอะไรขอให้มีโชค นะครับ ทุกเรื่องนะครับเรื่อง ไฟไข้เจ็บมีคนมาบนบานศาลกล่าว มีคนมาถวายเครื่องสังเวยกันเยอะแยะนะครับ ซึ่ง มีตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว นะครับนี่ศาล หลังนี้นะครับมีก็หลวงพ่อได้ถ่ายดูแล้วมีมีรายนามของผู้บริจาคมาสมทบสร้างกันสวยงามนะครับจากศาลเล็กๆที่คน ไม่รู้จักตอนนี้ก็เป็นสถานที่ สำหรับชมวิวสถานที่หนึ่งได้บนยอดเขาศกนะครับ ซึ่งหลวงพ่อก็พามาดูพลังเก็บนะเคยตาดีตาได้กัน ก็ว่ากันไปนะครับเพื่อจะ เป็นสิริมงคลต่อตัวเองนะครับ ซึ่งพ่อตาท่านก็ใจดีนะครับแม่ยายท่านก็ใจดีแม่ยายหมนพ่อตาขุนอิน นะครับ พ่อตาควาย นะพ่อตาขุนอิน และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนนี้แหละก็คงให้พรให้โชคให้ลาภท่านได้นะครับซึ่งจะได้ชมบริวารของท่านนะครับซึ่งเป็นไก่ป่า หลาย หลาย ตัวที่อยู่บนนี้นะครับก็มาต้อนรับ คุ้นเคยกับคนไม่ได้ วิ่งหนีนะครับก็เป็นไก่ที่สวยงาม นะครับ ก็ หวังว่าพวกเราก็คงเนี่ยสักวันหนึ่งก็คงจะได้มาชมกันเองนะมาชมกันเองมาดูกันเองมาเที่ยวนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับก็มากราบสักการะขอพร นะครับ บนบานศาลกล่าวหรือมาชม รอบๆบ้านรอบๆศาลของท่านนะครับของพ่อตาของแม่ยาย ได้นะครับ ซึ่ง อีกสักคลิปหนึ่งเดี๋ยวถ้าบรรยากาศให้หลวงพ่อก็ลงไปข้างล่างนะถ้ามาจากสุราษฎร์ก็ก่อนก่อนจะถึงศาลพ่อตา จะจะมีน้ำตกแม่ยายนะแม่ยายหมุนนะครับมีน้ำตกแม่ยายเดี๋ยวจะ อีกคลิปหนึ่งนะครับจะพาไปชมนะครับครับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็ให้กดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าอยากให้เพื่อนได้ชมด้วยก็กดแชร์ ให้ลุงผอด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ลุงผอทำคลิปต่อๆไป นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาเยี่ยมเยี่ยมบ้านพ่อตาโกตรกนะครับเยี่ยมพ่อตาโกตรก พ่อตาขุนอิน แล้วก็จะเยี่ยมแม่ยาย นะครับ แม่ยายหมน ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคน โชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ